4จ้าเดี๋ยวแฟนโทรมาทำไมวะ
แน่ แฟนชื่ออะไรนะ
ชื่ออีซูซุ
แฟนใหม่เธอน่าคุ้นคุ้น
ไอ้อ้วนมึง
สู้ก็เครื่องแน่
ฮะ
แต่เราบอกแฟนชื่ออีสู้ก็เครื่องแน่
เดี๋ยวฟอร์ดโทรมา
แล้วปีนี้มันเล่นสงกรานต์ด้วยกันอีกปะนะ
เนี่ยมันข้ามทางมากันนี้
นะ
ฮะ
ลงเล่นสงกรานต์ด้วยกันอีกปะนะ ปีนี้
ฮัลโหล
ทำอะไรอยู่
นี่ไง เดี๋ยวให้ดู
บักฟอด
เอ้า สวัสดีพี่ชาย
เอ อดีพี่ตายมันบอก
มาเล่น
เออ
นี่แล้ว
สงกรานต์อีกเปล่า
กินนี่มาเปล่า
สงกรานต์อีกเปล่า
พี่ก้าพี่
เออ เรียกเขาทำไมนักหนาล่ะ
สบายดีไหมพี่
สวัสดีครับ
คุยกับนางหน่อยอ่ะ
แหมเอ้ย
คิดถึงไหม
เฮ้ยได้
ห้ามชวนกันไปอะไรไม่รู้เรื่องนะ
เดี๋ยวไว้เจอกัน
ห้ามชวนกันไปไม่รู้เรื่องนะ
เอ๊ลงมากันนี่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 สุดล้อนี่นี่
ใจแล้วเหรอ ครับผมครับผม
เจอครับผม
เก่งอยู่นู่น
เจอกัน
มาวันไหนมาวันไหน
รถออกกี่โมง
อ๋อแต่สงกรานต์ที่เดิมเปล่า
เอามานี่อ้วนมึงอะไรเนี่ย
อ๋อเขาจะบวชแล้ววะ เออเขาจะบวช
ไม่รู้ว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง
นี่เราเหมารถไปให้เขาแล้วเนี่ย
ไม่ไปหรอกใครจะไป
ต้องเหมารถให้เนี่ยจะบวชเนี่ย
โอ้ยสวยแท้
สวยอะไรล่ะเดี๋ยว
ว่าจะถามว่า พรุ่งนี้พี่ไปกี่โมงก่อนกำลังจะเก็บของ
อ๋อสงกรานต์ตู้สองคันเหมือนเราไปเที่ยว
ฮะ
วันนี้เหรอ
เขาใหญ่
วันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้
อ้าวพี่มาวันนี้ใช่ไหมครับ
อ่ะเขาต้องวันนี้เดี๋ยววันนี้มันศุกร์
อ๋อโอเคเจอกี่โมงครับไปกี่โมงออกมากี่โมง
ก็เขาก็จะมันก็เธอมาตอนไหนก็เรื่องของเธอที่ตอนนั้น <laughs> เธอมากี่โมงล่ะ
ไม่ขอจะถามว่าขอต้องเตรียมอะไรไปไหม
ก็ไม่เตรียมใส่เตรียมเสื้อสีชมพูมา
เอาสีชมพูเหรอครับ
แบรนด์เขาสีชมพูหวานหวาน
โอเคโอเคได้ได้ได้
หวานหวานแค่นั้นแหละรอ
โอเคครับเดี๋ยวขอ
แล้วรอกี่โมง
ไปเก็บของก่อนนะ
รถออกกี่โมง
รถออก4 ทุ่มครับ
มาถึงกี่โมง
ถึงที่3
โอเคเอารถออกแล้วบอกเขานะ
ได้ได้
รู้เรื่องบ้าง เดินทางดีๆ ขึ้นรถแล้วบอกด้วยโอเคเปล่า
โอเคครับ ได้ได้ครับได้
กลับบ้านยัง
กลับแล้ว
โอเคตั้มนี่เจอกันจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ อ๋อมันไปโน่นกันแล้วเนาะ น้ำฝนระวังทรายยุบนะ ฝนระวังทรายยุบ ระวังทรายยุบ ระวังทราย เดี๋ยวต้องไปล้างเท้าก่อนกลับ เป็นห่วงทรายค่ะ เป็นห่วงทรายเดี๋ยวทรายเขาจะเป็นหลุมเดี๋ยวทรายที่ทะเลเขาจะเป็นหลุม ทุกคนส่งของขวัญให้หน่อยสิ ทุกคนส่งของขวัญให้หน่อย ฝนระวังทรายดูดนะ เพราะว่าเธอน้ำหนักเยอะ ทะเลจันทบุรีค่ะ ทะเลจันทร์ทุกคนทะเลจันทร์สวยไหม ทะเลจันทร์มาเที่ยวกันได้นะคะทุกคน ว่างๆมาเที่ยวจันทบุรีกันนะจันทบุรีเมืองน่าเที่ยวมาก จันทบุรีน่าท่องเที่ยวค่ะ จันทบุรีน่าเที่ยว อันนี้มันคืออะไรเนี่ยที่เป็น มันคืออะไรเนี่ย ทุกคนอันนี้มันคืออะไร ฮะมันคืออะไรอะ งง มันคืออ๋อปูเหรอ เนี่ยนะเนี่ยอันเนี้ย สวยทะเลสวย เด็กๆเล่นน้ำกันละ ไปด้วยมาเลยจ้า ตามมาเลยจ้า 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 โอ้โหพอหมิวนั่งคลื่นแบบ คลื่นซัดมาเลยอะเมื่อกี้ โอ้โหนั่งลงปุ๊บแบบคลื่นซัดเข้าฝั่งแรงมากเมื่อกี้ เฮ้ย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  เออ ลองทำมือแบบนี้สิหมิวลองทำมืออย่างนี้สิหมิวลองทำมืออย่างนี้สิ <laughs>
โดนพี่ตัดท้องไปเลยโดนตัดท้อง
เรื่องเท้าใครอะไรมั่งเท้ามึงเหรอ
ไม่ใช่เราใจสอน
สนุกกันใหญ่สนุกกันใหญ่ เพราะว่ามีความสุขท่านแรกเด็กๆเลิกงานเพิ่งเลิกงานค่ะแต่วันนี้ก็ขายปลาปกตินะคะ วันนี้ก็ขายปลาปกตินะ ขายปลาเสร็จแล้วก็เลยแบบ มาหน่อย ใช่ไม่มีแดด ทะเลอย่างเงี้ยน่ามาเดินเล่นมันไม่มีแดดไง น้องมิ้นลงเต้ ไปลงลุย ไอ้ตอนมึงอย่าไปไกลนะ หาดสวยไหมทุกคน ไม่ลงค่ะเพราะเดี๋ยวขับรถ เดี๋ยวเปียกหนาวไม่เอา เดี๋ยวก่อนขึ้นรถต้องไปล้างเท้าอย่างเงี้ย ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาค่ะ เน่เน่ฝนดูลูกด้วยนะอย่าให้มันไปไกล ไม่ใช่หาดส่วนตัวค่ะทุกคน ไม่ใช่หาดส่วนตัว มันเป็นร้านอาหาร มันเป็นร้านอาหารริมทะเลค่ะ หาดเจ้าหลาวร้านอาหารริมทะเล นี่ไงนั่นไงแม่เขาอยู่นนอยู่ข้างบนนแม่เขาอยู่ข้างบน พี่ก้าลากน้ำฝนลงทะเลให้หน่อยปะ ลากน้ำฝนลงทะเลหน่อย
จะหลับไหวครับบอส
วาย ทะเลเดียวค่ะทะเลเดียว ทะเลเดียวทะเลเดียวร้านอาหารชื่อทะเลเดียว อาหารเขาอร่อยนะทุกคน ทำไมทะเลถึงมีคลื่นได้ยังไงอยากรู้อะ ทำไมทะเลมันถึงมีคลื่น อยากรู้ว่าเป็นเพราะอะไร ลมพัดอ้าว <laughs> อ้าว อ้าวเหรอ แรงลมเหรอลมมันทำให้ทะเลมีคลื่นเหรอ โลกหมุนรอบตัวเอง เฮ้ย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  มีคลื่นแต่ไม่มีสิทธิ์ ไปเด็กๆเขาอยากเล่นน้ำทะเลกัน อะไร ไปเล่นอะไรมันมืดแล้ว เฮ้ยมืดแล้วเขามืดกันแล้ว <laughs> เขามืดแล้วเขาปิดแล้วเมื่อกี้เขาบอกเขาปิดแล้ว
จะโมงเร็ว
เขาปิดแล้วครึ่งชั่วโมงกี่บาท
พัน
โอ้แพง แต่ตังค์ที่แม่ตังค์อยู่ที่แม่
เอ๊ ไอ้ กล้วย
โอ้โห ดูที่แม่จะให้ตังค์ไหม ทุกคนดูดิ ดิฉันเลี้ยงลูกน้องเหมือนเลี้ยงเด็กเลยอะ ดูมัน ดูมันดูมัน <laughs> มันไปเอาตังค์ที่แม่แล้ว มันไปเอาตังค์ที่แม่แล้วมันจะขึ้นเรือกล้วยกัน ดูมัน เอาตังค์ที่แม่ละ <laughs> ดูว่าแม่จะให้มาไหมน่าจะให้ แม่เหลือตังค์หลายหมื่นเลยวันนี้จ่ายค่าเอ้ยไม่เหลือดิ เหลือตังค์อยู่10,000 กว่าบาท เหลือตังค์อยู่10,000 กว่าบาทจากล้านหนึ่งอ่ะจากล้านหนึ่งวันนี้จ่ายค่ารถไปเหลือ10,000 กว่าบาท น่านเอาไปจนได้ <laughs> แม่ก็ให้ด้วยนะ แม่ก็ให้ <laughs> แม่ก็ให้ด้วยนะแม่ ก็บ้าจี้เอานึกว่าไล่มันไปขอแม่นึกว่าแม่จะไม่ให้ไง เออ <laughs> สรุปแม่ให้ เอออะ แต่ก่อน500เองแต่ก่อน500เอง เดี๋ยวนี้1,000เลยเหรอ เอา ดูดิมันนั่งได้กี่คนดูดิมันเล่นนะมันเขานั่งได้กี่คน นั่งได้กี่คน นั่งได้กี่คน โอเค เอาให้โค้มเอาให้โค้ม
แล้วไปช่วยพวกผู้หญิงก่อนใครจะเล่น
ไปเลยเอาให้โค้ม6 คนนะไม่เอา
เล่นเปล่า
ไม่ ไม่อยากเปียก เดี๋ยวจะไปกรุงเทพแล้วขี้เกียจอาบน้ำ เล่นหนาวแล้วก็สั่นเล่นหนาวแล้วก็สั่น เล่นหนาวแล้วก็สั่นเล่นหนาวแล้วก็สั่น ไปใครจะไปขึ้นบานาน่า ขี้เกียจอาบน้ำ